สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน dioramatic นะฮะจาก My Hero Academia กับคัตสึยะไอยชื่ออะไรวะคัตสึกิ คัตสึกิบาคุโกนั่นเองนะฮะคัตสึของเรานั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี A นะฮะเป็น brush นะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็อย่างที่บอกฮะมันจะมีสีสีก็คือ brush อนิเมะอ่า brush tone แล้วก็โทน สีมันจะไม่เหมือนกันนะฮะสีตัวนี้ก็คือเป็นสี brush จะเป็นลงไฮไลท์นะฮะสีเงาสีอะไรทั้งหลายแหละแต่ว่าอนิเมะจะเป็นสีเรียบๆโทนโทนเรียบๆเลย ส่วน brush tone ก็คือเป็นขาวดำที่มีลงสีในบางจุดของตัวนะฮะแล้วก็โทนจะเป็นสีขาวดำล้วนนั่นเอง โอเคลงมาเรามาแกะดูกันดีกว่า อันนี้คือหน้ากล่องนะ อันนี้ด้านข้าง อ่าอันนี้ด้านหลัง อ่าอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้านบนกับ ด้านล่าง โอเคมาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามของ Line My Hero นะฮะ น่าจะออกมาแค่สามแหละไอ้สี่เดี๋ยวมีอาจารย์ไอซาวะมาด้วย อ่า ในกล่องนี้นะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นอ่า พลาสติกนะฮะหุ้มมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้ ก็จะประมาณนี้เลย มาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกันดีกว่า เหมือนเขาจะทำออกมาเรื่อยๆนะ แล้วทำออกมาค่อนข้างเยอะด้วยเด็ดเหมือนไม่หยุดอะตอนเนี้ย มาเรามาเอานี้มีอันหนึ่ง เดี๋ยวเราแกะให้ดูก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ก็คือจะมีพลาสติกห่อมาให้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นชิ้นเดียว นะฮะ ชิ้นใหญ่ๆเลยนี่ โอเค อ่ะ อันนี้ brush เนี่ย ตัวฐานของเขาจะเป็นสีฟ้านะฮะ แล้วก็จะไฮไลท์เงาตามตึกตามอะไรด้วยนะ ฐานของบาคุโกเป็นสีฟ้า แล้วก็มีตัวอักษรบูมใช่ไหมบูมบูมบูมเป็นออกแดงแล้วก็ส้มนะฮะ เป็นสีเหมือนระเบิดนะฮะ ตัวฐานนี่ ชุบนะฮะ แล้วก็ตัวของคัตสึเนี่ย ก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะ ชุดจะไม่ได้ไฮไลท์นะ แต่ไปไฮไลท์กล้ามเนื้อ นะฮะ ไปไฮไลท์กล้ามเนื้อ เป็นไล่สีไอตัวหัวของเขานิดหน่อย นี่นี่นี่ นะฮะ มือเป็นสีแดง ปกติอีกข้างหนึ่งก็คือจะมีเป็นเอฟเฟกต์นะฮะ ระเบิดออกมาอย่างนี้ มือก็คือจะเป็นลูกระเบิดเหมือนเดิม ฮะ ชุดก็คือ detail เป็นปกติเหมือนเดิมเลยนะฮะ แบบนี้ นี่ นี่อันนี้ดูหน้าชัดๆก็จะประมาณแบบนี้ นี่เหลาๆแล้วก็มีจะงอยบนหัวเขานะฮะที่เป็นระเบิด นี่ ชึบ รายละเอียดก็คือจะลงไฮไลท์มือกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้สีที่เอฟเฟกต์ แล้วก็ผมเนี่ยไอตัวจะงอยพวงบนแต่ตัวชุดจะไม่ได้ไฮไลท์นะไปไฮไลท์ที่ป้ายกับฐานแทนแล้วก็รายละเอียดต่างๆก็จะเป็นตัดดำเขียวส้มนะฮะสามสีโดยประมาณแบบนี้ นี่สวยบาคุโกสวยนะพอทำออกมาอย่างเงี้ยสีสีส้มเนี่ยมันเหมือนมันตัดตัดกับสีอื่นนะอันนี้ทำออกมาได้โอเคเลยผมชอบ นี่รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราหมุนให้ดู นี่ชุบ อืม ไอโอเคเลย นะ โอเคนี่ก็จะเป็นอ่ะเดี๋ยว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 วัดความสูงก่อน ความสูงตัวเนี้ยมันน่าจะสูงกว่าเขาเพราะว่ามันมีจะงอย จะงอยจะงอยจะงอย เนี่ยมันไปถึงยี่สิบห้าเซนเลย นี่จากพื้นจนถึงไอ้ปลายหัวตรงเนี้ยของเขาจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเซนนะฮะซึ่งก็สูงนั่นแหละ แต่ตัวเหมือนจริงๆเขาดูสูงกว่าตัวอื่นนะอันนี้จริงๆแล้ว นี่ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น dioramatic นะฮะสี brush นะฮะกับบาคุโกนั่นเองซึ่ง เหมือนจะมีไอซาวะอาจารย์ไอซาวะอีกตัวหนึ่งนะผมจำไม่ค่อยได้แล้วมันออกมาค่อนข้างเยอะเอาเป็นว่าถ้าออกมาครั้งนี้เราจะรีบเอามารีวิวให้ดูทันทีแน่นอน นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรามารีวิวให้ดูนะฮะอันนี้ยังมีเหลือทั้งสี brush และสีอนิเมะนะฮะที่ร้านใครสนใจก็ทักไปที่โอโหทอยของเราได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Lean, sipping on that lean, came through with a dream. Sipping on that lean, came through with my team. Sipping on that lean, came through with a team. I said I'm sipping on that lean.